สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านใดที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดูนะคะ ว่าดวงของคุณจะมี เหตุการณ์ใดๆเกิดกับตัวคุณบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนะคะ ต้องระวังในการคบเพื่อนคบสังคมนะคะ หรือระวังในการ เข้าสังคมนะคะ ก็คือ คุณมีโอกาสที่จะเจอมิตรที่ไม่จริงใจนะคะ เจอเพื่อนหรือเจอกัลยาณมิตรที่เขาหวังแต่ผลประโยชน์จากตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนั้นต้องระวังในเรื่องของคดีความต่างๆนะคะ มีโอกาสมีคดีความต่างๆเกิดขึ้นได้ หรือมีปัญหาคดีความ มีเรื่องคดีความบางอย่างเกิดขึ้น รวมไปถึงเนี่ยดวงชะตามีโอกาส ถูกโกง นะคะ ถูกโกง ถูกหลอก หรือถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย คือ ถ้าทำตัวโดดเด่นเกินไปเนี่ยมักจะเป็นภัยนะคะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะถูกเพ่งเล็ง ถูกอิจฉาตาร้อน เอาง่ายๆคือจะมีคนอิจฉาตาร้อน มีคนอิจฉาริษยาคุณ หรือคุณดีกว่าคนอื่น แล้วมีคนอิจฉาคุณนะคะ ไม่อยาก เพื่อนร่วมงานหรือสังคมที่คุณอยู่เนี่ยเขาเพ่งเล็งคุณ นะคะ เขามองคุณไม่ดี เขาใส่ร้ายป้ายสีคุณต่างๆนานาเลย จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เขาพูดลับหลังคุณนะคะ ต่อหน้าพูดอีกอย่าง ลับหลังพูดอีกอย่าง รวมไปถึงชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณจะเป็นช่วงที่คุณจะทันเล่ห์เหลี่ยม หรือทันคนได้มากขึ้น นะคะ คือด้วยภาวะแห่งคุณมีโอกาสที่จะอยู่ในสังคมที่จอมปลอม หรือสังคมที่มีแต่การอิจฉาริษยากัน หรือการแกล้งกันเนี่ย จนทำให้ตัวคุณนั้นเนี่ยจะทันเล่ห์เหลี่ยมคนมากขึ้น ทันคนหรือตัวคุณเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมกับคนที่ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ กับคนที่คิดไม่ซื่อกับคุณ แล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ช่วงนี้คุณทำอะไรเนี่ย คุณมีเป้าหมาย มีการวางแผนหรือมีสิ่งที่มันชัดเจนเจาะต่อจิตใจคุณนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะแสวงหาลาภผลบางอย่าง หรือแสวงหาในเรื่องของ สิ่งที่คุณพึงปรารถนาเนี่ยเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะคะ เช่น ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะแสวงหาความเติบโต ความก้าวหน้าทางการงานนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภคุณก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าเกิดมีความเติบโตทางการงานด้วยเช่นกันตามที่คุณพึงปรารถนานะคะ เพราะเป็นช่วงเจ้าชะตานั้นเนี่ยสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวหรือสามารถที่จะดำเนินการใดๆก็ตามเกี่ยวกับกิจกรรมในเรื่องของการงาน แล้วมันมีโอกาสที่ มีมุมที่ดีประสบความสำเร็จหรือการงานตรงนั้นมันเป็นที่น่าพอใจยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสดีๆแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนท่านใดนะที่ตกงานไม่มีงานทำเนี่ย หรือมีปัญหาทางการงานต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่มีงานจะเกิดงานก่องานให้ได้ทำนะคะ หรือมันมีคนรู้จักมีญาติหรือมีเพื่อนสนิทบางคนชวนคุณไปทำงานกับเขาหรือเขาแนะนำงานบางอย่างให้กับคุณนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยก็ต้องมีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะ คือมันมีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นนะคะ ให้กับเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตาเนี่ยตัวตนของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างลาภผลเข้ามาด้วยตัวเราเอง ยืนด้วยตัวเองได้ พึ่งตนเองได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย เรื่องเงินชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินของคุณคุณมีโอกาสที่จะ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ เช่นมีรายได้จากต่างประเทศ มีรายรับจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ รวมไปถึงมีโอกาสได้เงินมาจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งเก่าแก่ ได้เงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือมีเขาเรียกว่า มีลาภผลในเรื่องของการเสี่ยงโชค ซื้อหวยนะคะ มีโอกาสถูกนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดที่หนึ่งแล้วลองเสี่ยงโชค เสี่ยงลอตเตอรี่ดูมีโอกาสที่จะถูกหวย ถูกรางวัลอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยยังแปลอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากความเป็นความตายก็ได้นะคะ หรือดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่การเงินของคุณเนี่ยนะคะ คือถ้าท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อ พระพุทธรูปนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็คือขอโชคขอลาภขอในสิ่งที่ดี ขอในสิ่งที่ถูกที่เหมาะสม จะดีต่อดวงชะตาคุณหรือมีโอกาส คือถ้าขอในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดี สิ่งที่มันเป็นความเหมาะสมเนี่ย ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีลาภผลบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา หรือจะแปลว่าชาวราศีพฤษภคุณมีโอกาสได้วัตถุมงคลบางอย่าง นะคะ ได้พระเครื่องได้วัตถุมงคลต่างๆ หรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาห้อยคอบูชาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ดวงยังบอกอีกว่า ตัวคุณนั้นเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภต่างๆเนี่ยก็ต้อง มีโอกาสที่จะ มีลาภผลในเรื่องของมีลาภผลบางอย่างที่มาจากแดนไกลก็ได้หรือมาจากทางไกลก็ได้นะคะหรือจะแปลว่าเพื่อนสนิทญาติพี่น้องบางคนที่ห่างหายกันไปนานเนี่ยมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันเขาติดต่อมาหาเราหรือมีเหตุบังเอิญบางอย่างให้เราต้องไปพูดคุยกับเขาเกิดขึ้นอย่างนี้ด้วยเช่นกันถ้าสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับ สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดแล้วก็การเดินทางอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตามกล้ามเนื้ออักเสบนะคะแล้วก็การผ่าตัดผ่าเจาะต่างๆก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีพฤษภคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านกับรถนะคะหรือว่ากับร้านค้ากับสำนักงานเกิดขึ้นนะคะหรือมันต้องแก้ไขปรับปรุงบ้านมีเรื่องให้ต้องเสียเงินไปเพราะการซ่อมแซมหลักทรัพย์บางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะหรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าคนในบ้านมีโอกาสมีปัญหากันเองคนในครอบครัวมีปัญหากันเองมีเรื่องให้ต้องวิวาทะหรือทะเลาะเบาะแว้ง กัน ในครอบครัวนะคะก็คือดวงมันแปลได้หลายอย่างนะคะดาวดวงหนึ่งนะคะแล้วก็จะแปลว่าญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวมีโอกาสเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพคนในครอบครัวด้วยนะคะต่อมาดวงยังบอกอีกว่า เรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสที่เสียเงินไปกับคนในครอบครัวด้วยนะคะหรือมีคนในครอบครัวบางคนมาเบียนเงินของคุณนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในทิศทางความรักชาวราศีพฤษภนั้นถ้าคนโสด ก็คนโสดนะคะเป็นช่วง นี้นะคะที่ทางความรักคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงคู่เปลี่ยนแปลงคนคุยนะคะมีตัวเลือกเข้ามาหลายหลายคนมีคนเข้ามาให้พูดคุยนะคะก็ความรักก็ยังไม่แน่ไม่นอนยังคงไม่นิ่งหรือคนโสดมีโอกาสไปเจอคนที่เขาไม่โสดจริงเจอคนที่ไม่จริงใจคือมันเป็นรักแบบ เข้ามาแล้วก็หายไปดีๆหายๆอย่างนี้นะคะสำหรับความรักคนโสดก็ควรเอาใจไปโฟกัสเรื่องอื่นจะดีที่สุดนะคะแล้วก็ที่ทางความรักคนมีคู่เนี่ยคนมีคู่ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องพลิกผันเปลี่ยนแปลงในความรักเช่นเปลี่ยนคนรักใหม่ก็ได้นะคะหรือคุณกับคู่เนี่ยมีเรื่องราวหรือที่ทางความรักมันมีเรื่องราวลับๆเกิดขึ้นต่อกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ